สวัสดีครับผมพอดีวันนี้ก็ได้ปลูกต้นไม้ไปหลายต้นนะครับ นึกขึ้นได้ว่ามีคนเคยถามมานะครับบอกว่าการปลูกลึกกับปลูกตื้น มันแตกต่างกันยังไงแบบไหนดีกว่ากันเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ในแนวทางที่ผมทำนะ และย้ำว่าไม่ได้บอกว่ามันถูกต้องแต่เป็นสิ่งที่ผมทำแล้วคิดว่ามันดีพร้อมมีคำอธิบายประกอบเหตุและผลนะครับการปลูกลึกในที่นี้หมายถึงปลูกชนิดที่ว่าจนกระทั่งเอาดินไปกลบรอบโคนต้นแบบไม่เห็นดินในถุงเพาะชำเก่าเลยนะครับนี่คือการปลูกลึกที่หลายคนเข้าใจส่วนวิธีการปลูกตื้นๆที่ผมใช้ก็คือ ผมจะปลูกแบบ เสมอดินครับเสมอหน้าดินแบบนี้เลย ทุกต้นในสวนนะครับจะปลูกแบบนี้ผ่านไปไม่กี่วันก็แทงยอดสวยงามครับแล้วแบบไหนมันดีกว่ากันซึ่งโดยส่วนตัวผมนะครับผมชอบปลูกแบบเสมอดินก็คือขุดหลุมให้ลึกแต่ไม่ได้ปลูกลึกนะครับก็คือจะปลูกแบบเสมอดินน่ะเพราะว่าให้รากแขนงเนี่ย กระจายตัวได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับอันนี้เราต้องเข้าใจเรื่องระบบรากพืชด้วยนะครับ รากพืชเนี่ยจะแบ่งเป็น4อย่างก็คือ1รากแก้วรากแก้วเนี่ยจะงอกออกจากเมล็ดครับส่วนใหญ่จะพบในพืชใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยวก็มีเหมือนกันรากแก้วเนี่ยเป็นรากที่มีหน้าที่พยุงลำต้นดิ่งลงสู่ใต้ดินความยาวของรากเนี่ย ก็แล้วแต่พืชชนิดนั้นๆนะครับ อย่างที่2คือรากแขนงรากแขนงเนี่ยจะแตกออกมาจากรากแก้วอีกทีหนึ่งนะครับรากแขนงตัวนี้แหละจะเจริญเติบโตขนานไปตามพื้นดินครับกระจายไปได้เรื่อยๆเหมือนตาข่ายเลยส่วนรากฝอยเนี่ยก็คือรากที่งอกออกจากโคนต้นแทนรากแก้วที่ฝ่อเสียหายไปหรือรากแก้วที่ตายไปส่วนใหญ่นะครับมักจะพบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเช่นไผ่พูดง่ายๆก็คือพืชที่เราปลูกด้วยเมล็ดแทบทุกชนิดเนี่ยมันจะมีรากแก้วพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็มีเหมือนกันแต่รากแก้วเนี่ยจะฝ่อเสียหายไปแล้วเกิดรากฝอยขึ้นมาแทนที่แต่พืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยอย่างเช่นไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆเนี่ยก็จะมีรากแก้วติดมาเลยนะครับไม่ฝ่อเสียหายเหมือนพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะอย่างที่4ก็คือรากขนอ่อน หรือขนรากนั่นเองครับส่วนใหญ่จะอยู่รอบบริเวณปลายราก ที่เห็นเป็นเส้นเล็กๆนั่นแหละตัวนี้แหละจะทำหน้าที่ดูดซับดูดซึมน้ำและธาตุอาหารต่างๆไปเลี้ยงลำต้นครับที่ผมปลูกแบบตื้นๆเสมอกับผิวดินเนี่ยก็เพราะว่า ต้องการให้ รากแขนง เจริญเติบโตขนานไปตามพื้นดินได้เรื่อยๆและไวซึ่งมันจะมีรากขนอ่อนอยู่บริเวณปลายรากตัวนี้ทำหน้าที่ดูดซับน้ำและแร่ธาตุต่างๆบริเวณผิวดินนะครับเพราะว่าธาตุอาหารส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่บริเวณผิวดินประมาณ10เซนถึง15เซนแค่นั้นเองการที่ผมไม่ปลูกลึกจนเอาดินไปกลบโคนต้นเหมือนต้นนี้เหมือนต้นที่ปลูกให้ดูนี่แหละครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูในคลิปนี้เฉยๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะขุดย้ายไปปลูกในสไตล์ของผม นะครับก็คือปลูกตื้นๆเสมอกับผิวดิน อันนี้เป็นวิธีการที่ผมใช้มานะครับซึ่งก็ได้เปรียบเทียบหลายต้น ถามว่าการเจริญเติบโตแตกต่างกันมากไหมมันก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าต้นไม้ที่ปลูกแบบเสมอดินเนี่ยมันโตไวกว่า และที่สำคัญนะครับการที่เราจะปลูกตื้น เราต้องขุดลึก เพราะว่าการกระจายตัวของรากเนี่ยมันไปได้ไวกว่านั่นเองครับมันอยู่เสมอผิวดินอยู่แล้ว เราแค่กระตุ้นด้วยการให้น้ำและทำให้ดินบริเวณรอบโคนต้นเนี่ย มันมีความชุ่มชื้น รากพวกนี้ก็จะกระจายตัวไปหาอาหาร มาหล่อเลี้ยงลำต้น ดูดซับดูดซึมธาตุอาหารได้ดีและไวกว่านะครับ จึงทำให้การปลูกด้วยวิธีนี้โตไวครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้เสริมนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับผม